คนเรานะครับผมมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่มันจะดีกว่าไหมนะครับผม ถ้าเราเอาความสามารถของเราในส่วนนั้นนะครับผมมาถ่ายทอดให้คนอื่นนะครับ ได้รับชมความสามารถของเราด้วยนะครับ โดยการที่เราถ่ายทอดวิดีโอการอัดคลิปนะครับ ลงสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับผม อย่างเช่นด้านหลังนี่เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยที่เห็นนะครับก็จะเป็นกังหันลมนะครับผม นี่เป็นกังหันลมในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวเนี้ยผมทำขึ้นมาเองนะครับผม เห็นผมหน้าตาอย่างนี้นะผม แต่ผมก็ทำอย่างนี้เป็นด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นความชอบหรือความถนัดของเรานะครับ ที่เราชอบทำสิ่งประดิษฐ์นะครับผม ในส่วนตรงเนี้ยไอเดียมันเกิดนะครับ จากวันหนึ่งนะครับที่ลูกนะครับอยากได้ของเล่นนะครับ อยากได้อะไรเล่นนะครับ อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมองเป็นสิ่งใกล้ตัวนะครับผมของเราเลยนะครับ มันก็คือขวดพลาสติกนะครับผม ผมก็เลยมีการใช้ขวดพลาสติกเนี่ยมาทำเป็นของเล่นให้ลูกหลาย ๆ อย่างนะครับผม หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ซึ่งด้วยช่วงนี้นะครับผมลมมันแรงนะครับผม ผมก็เลยนำพวกขวดพลาสติกอะไรพวกเนี้ยมาทำเป็นพวกกังหันลมนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้วผมก็ทำให้มีแบบหลายหลายแบบหลายอย่างแหวกแนวกังหันลมไปเลยนะครับ มันก็ทำให้มีคนชอบมีคนดูนะครับ เนี่ยนะครับผมจะพามาดู ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นนก ข้างบนเป็นเครื่องบินนะครับ จะบอกว่าพวกอันนี้นะครับคือ เป็นขวดพลาสติกหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นไก่นะครับผมนี่ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นไก่นะครับ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผม มา นี่ ทางนี้ก็มี นี่ครับ มันก็ภาพมันก็อาจจะย้อนๆแสงนิดหนึ่งนะครับ มันจะบอกว่าพวกนี้นะครับ ผมก็มันเป็นความสามารถนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหมูนะครับ นี่ หมูไหมครับ แต่คือผมทำเป็นในส่วนของรูปแบบกังหันลมนะครับ หมดเลยนะครับ ที่ผมได้นำเสนอถ่ายทอดวิดีโอลงคลิปลงไปนะครับผม ผมจะบอกว่าบางทีอ่ะคนเราอ่ะมันมีความสามารถนะครับ ความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับผม บางคนก็อาจจะถนัดด้านนู้น บางคนก็อาจจะถนัดด้านนี้ ผมเองผมอาจจะถนัดหลายอย่างก็ได้นะครับ ผมอาจจะถนัดเรื่องการเกษตรนะครับ อย่างเช่นใน YouTube ผมก็มีการเผาถ่าน การเผาถ่านผมถนัดไหม ผมก็บอกว่าผมก็ถนัดนะครับ ผมก็มีการเผาถ่าน แล้วผมก็มีการเนี่ยถนัดเรื่องพวกเรื่อง DIY หลาย ๆ อย่าง ผมก็ลงคลิปไป แล้วผมก็มาถนัดเกี่ยวกับการประดิษฐ์เกี่ยวกับขวดอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมอะมีความถนัดที่มันหลาย ๆ ด้านนะครับ ผมก็เลย ถ่ายคลิปนะครับ ลงโซเชียลนะครับผมเอาลง YouTube นะครับผมลง YouTube เลยนะครับบางทีผมอาจเอาลงเพจแล้วมันจะไม่ค่อยปังนะครับ ผมก็เลยเอาลง YouTube ทำเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมก็เลยทำช่องแยกขึ้นมาเลยนะครับทำช่องแยกใน YouTube นะครับผมก็ช่องตามนี้เลย นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะผมที่เราทำขึ้นมาไว้ แต่ช่องนี้ผมจะบอกว่ามันผ่านกฎแล้วนะ มันผ่านกฎแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ช่องนะครับ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะผมก็เข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ เพราะว่าผมเองอ่ะผมจะนำเสนอคลิปหลาย ๆ อย่างนะครับ เราจะต้องเก็บความคิดนะครับ ความสร้างสรรค์ของเราไว้ทำไมนะครับ ในเมื่อที่เราจะถ่ายทอดลงในสื่อโซเชียลได้นะครับ จะบอกว่าช่องนั้นนะครับ ก็มีคนรับชมเยอะพอสมควรนะผมก็ทำหลาย ๆ อย่าง คือผมทำแบบให้เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ของขวดพลาสติกนะผมมันก็เลยตามชื่อช่องเลยนะครับ ผมจะไม่มีเอาอย่างอื่นมาปนเลยก็ ผมต้องคงความเอกลักษณ์นะครับ ให้เป็นขวดพลาสติกไว้นะครับผมนี่นะครับ มาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมทำนะครับ ซึ่งมุมเนี้ยมันจะเป็นมุมที่ผมทำกังหันเลยนะครับ ผมนี่ ตรงนู้นผมก็จะมีนะ ตรงนู้นก็มีอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนู้นมีอยู่นิดนึง แต่ตรงเนี้ยก็จะมีกังหันหลาย ๆ แบบเลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมจะบอกว่าการที่เราทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น ที่มันแหวกแนวอ่ะมันจะมีคนให้ความสนใจนะครับ ถ้าเข้าไปดูได้นะครับ ก็มีคลิปหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่มีคนดูก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือผมเพิ่งจะเปิดใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกังหันแบบธรรมดา แล้วอันนี้มันมีตัวท่อมาปนด้วยนะครับ ผมก็คงความเอกลักษณ์คือใช้ขวดพลาสติก อันนี้เป็นไก่ ไก่นี่คือผมสีไม่พอนะครับ ผมก็ได้ใช้แบบเป็นสีขาว นี่นะครับ ก็ผมทำให้แบบหมุนตามลมด้วยนะครับ ผมก็จะมีหลายรูปแบบหลายอะไรนี่เลย ไอหมูน้อยของผมนี่ ตัวนี้หมุนดีเลย ผมใส่เป็น2ใบพัดนะครับ นี่นะครับ หมุนตามลมยังไง ผมจะบอกหัวหมูอ่ะมันเป็นทางหน้าลมนะครับ ทางใบพัดนะครับ มันจะเป็นทางท้ายลมนะครับ ซึ่งกังหันลมพวกนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ลมยังไม่ค่อยมานะครับ เดี๋ยวถ้าลมมาเดี๋ยวมันก็จะหมุนกลับนะครับนี่นะครับ คือหมุนตามลม อย่างที่ผมบอกคือผมแหวกแนวไปเลยนะครับแหวกแนวช่วงอันนี้ก็เป็นตัวปลานะครับผมเนี่ยตัวปลาผมใส่ใบพัดไปอย่างเยอะเลยหมุนตามลมไหมมานี่ดูนี่ครับหมุนตามลมนะครับผมนี่นะครับผมมาดูตัวนี้อันนี้มันก็เป็นแบบธรรมดาอันนี้นะครับผมมันก็ไฮไลท์เท่มากผมใส่กลไกนี่นะครับใบพัดหมุนก็อันนี้หมุนนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ คือผมทำหลายๆรูปหลายๆอย่างมากนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองเข้าไปติดตามรับชมก็เข้าไปได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากเลยที่ผมนำเสนอไปนะครับ ผมจะบอกว่าไอเดียตรงนี้นะครับ ไอเดียที่ผมทำเกี่ยวกับขวดอะไรพวกนี้นะครับ มันเกิดจากลูกสาวของผมเลยนะครับ ที่อยากได้ของเล่นนะครับ ผมก็เลยมองสิ่งใกล้ตัวนะครับ แล้วก็ทำขึ้นมานะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะผมก็ไม่ได้ที่จะมาโปรโมทอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ผมแค่จะมาบอกว่า การที่เรามีความสามารถหลาย ๆ ด้านนะครับ การที่เรามีความสามารถหลาย ๆ ด้านหรือหลาย ๆ อย่างพวกนี้นะครับ เรานำเสนอลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปคิดกังวลนะครับ บางคนนะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผม แต่ทางๆที่ตัวเองเก่งทางด้านนู้นด้วยทางด้านนี้ด้วย ไม่อยากจะทำด้านอื่นลงไปนะครับ กลัวว่าตัวช่องมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับที่ช่องเราทำนะครับ ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวนะครับ มันอยู่ที่เราจะถ่ายแล้วก็นำเสนอลงไปนะครับผม อย่างผมเองเนี่ย ผมจะเอาลงช่องเดียวกันก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ผมไม่เอานะครับ ผมอยากทำให้มันมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ให้มันสร้างรายได้กับเราได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ให้มันเป็นช่องแบบเป็นเอกลักษณ์ไปในตัวเลยนะครับ ก็คือมีแต่ขวดอย่างเดียวเลยนะครับผม นะครับผมไว้สำหรับคนที่อยากจะลองลงมือทำนะครับผม ถ้าใครมีความสามารถหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็จัดเลยนะครับ ลงคลิปอย่างเดียว ผมลุยอย่างเดียวนะครับผม ผมไม่สนนะครับว่าใครจะดูใครหรือไม่ดูนะครับ แต่ผลลัพธ์ก็รายได้เหมือนกันนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ